สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูแปลงผักของเรานะคะ เราปลูก ผักคะน้าไว้นะคะเพื่อนๆเราก็ได้รื้อออกนะคะ แล้วเราก็ได้โรย เมล็ดของผักกวางตุ้งลงไปนะคะเพื่อน ทีแรกเราก็ว่าจะไม่ถอนนะคะ ผักคะน้าเราว่าจะเอาไว้กินแขนงนะคะ แต่แปลงผักของเราอ่ะมันมีน้อยนะคะ เราต้องการใช้พื้นที่ปลูกผักอย่างอื่นนะคะ เราก็เหลือไว้แค่ไม่กี่ต้นนะคะเพื่อน เราก็จะโรยผักกวางตุ้งไว้นะคะ เพื่อว่าไว้กินหน้าหนาวนะคะเพื่อน เวลาถ้าเจริญเติบโตช่วงหน้าหนาวเขาก็จะต้นโตนะคะ ต้นโตต้นอวบ ตอนนี้เราก็เริ่มโรยเมล็ดพันธุ์นะคะเพื่อน แต่ไม่รู้ว่าช่วงนี้นะคะ พายุจะเข้านะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนาะ เพราะว่า เราไม่มีสแลนนะคะ อยู่กับผักปังนะคะ แปลงนี้ อันนี้อีกแปลงหนึ่งนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นผักกวางตุ้งเหมือนกันนะคะ ขึ้นมาเยอะเลยนะคะเพื่อน ก็เหลือต้นมะรุมไว้นะคะ เหลือผักคะน้าไว้กินแขนง 4-5 ต้นนะคะ แปลงนี้ อยู่กับแมงลักนะคะ แปลงนี้ แล้วก็ต้นหม่อนนะคะ อยู่กับต้นหม่อน แล้วก็มีแบล็คเบอร์รี่นะคะ เราปลูกในไทยอะเราปลูกไม่เป็นนะคะเพื่อน อันนี้เราก็ได้โรย เม็ดมะขามนะคะ มะขามเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆยังไม่งอก อันนี้ก็เป็นน้ำหมักนะคะ น้ำหมักขี้วัวนะคะ ที่เราแช่ไว้นะคะ เอาไว้รดผัก อันนี้ก็เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ ที่มีความภูมิใจมากๆเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นต้นตะไคร้นะคะ ที่เราได้เอารากเขาอะมาปักชำไว้นะคะ เขาก็เริ่มงอกนะคะเพื่อน อยู่กับต้นข่านะคะ ข่านี้เราปลูกหลายรอบแล้วนะคะเพื่อนแต่ว่าไม่สำเร็จนะคะ ก็เน่า อันนี้ก็เป็นต้นมะกอกฝรั่งนะคะ ที่เราปลูกไว้ ที่เราได้ทำแปลงล้อมรอบต้นโคนต้นเขานะคะ เพื่อว่าไม่ให้โคนต้นเขาล้มนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นกะเพรานะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ โตไม่ทันกินเลยนะคะเพื่อน อยู่หลังบ้านก็ออกมาเด็ดง่ายนะคะ คุณยายเขาก็ออกมาเด็ด อันนี้ก็เป็นมะนาวค่ะ มะนาวที่เราปลูกไว้นะคะเพื่อน ไม่ใช่มะนาวพี่ต้อมนะคะ อันนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะ แต่ว่าลูกโตมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นมะนาวแป้นหรือเปล่านะคะ เรายังไม่เคยกินนะคะเพื่อนๆ เรายังไม่เคยกิน ไม่รู้ว่าน้ำจะเยอะหรือเปล่า แต่ลูกเขาโตมากเลยนะคะ ด้านล่างแล้วก็โรยด้วย เศษผักนะคะ ที่เราเอามาทำกับข้าวแล้วเราทิ้ง นี่ค่ะ ติดลูกก็ประมาณ 6-7 ลูกนะคะ